โอ้เรื่องนี้เนี่ย เป็นที่ลำบากใจของย่ามากๆเลยนะคะแต่ถ้าไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่าทีมงานของป้า ทีมงานของป้าทีมงานเดี๋ยวก็ป้าเดี๋ยวก็ย่าเพราะมีลูกหลานเยอะนะคะ ป้ากับย่านี่คนเดียวกันนะคะ จะไม่พูดก็ไม่ได้นะคะ icon ตอนนี้ก็ดังมาก แต่ icon ก็เป็น direct sale หรือว่าขายตรง และทำไมล่ะจึงเกิดปัญหา icon ถ้าพูด icon แล้วขายตรงสิ่งหนึ่งที่มีมานานมาก ป้าเกิดมาก็ได้ยิน อยู่แล้ว เท่าๆกับอายุของป้านั่นแหละก็คือขายตรงแบบของแอมเวย์นะคะ นี่ต้องขออนุญาตนะคะถ้าไม่พูดนี่ก็คงไม่ได้เช่นกัน ทำไม แบบแอมเวย์กับ icon จึงต่างกัน และ ฝ่ายหนึ่งก็ มีมานานแล้วก็จะอยู่ต่อไปชั่วกับชั่วกันเพราะอะไร เพราะ แอมเวย์อ้าว ย่าขอพูดง่ายๆเลยนะคะท่านแอมเวย์นี้มีจรรยาบรรณแล้วก็ถ้านักธุรกิจที่เข้ามาในแอมเวย์ถ้าเกิดไม่มีจรรยาบรรณก็จะถูก squeeze ตัวหรือว่าถูกผลักดันออกไปเอง คนที่จะอยู่ได้ในธุรกิจ แอมเวย์นี่ก็ต้องมีจรรยาบรรณเพราะว่าเป็น องค์กรที่มีจรรยาบรรณแล้วก็ บริการ ลูกค้าอย่างซื่อสัตย์ ถึงอยู่ได้ ร่วม7ทศวรรษนะคะ ส่วน icon นั้น ทำไมขายตรงเช่นกันแต่ทำไม จึงเกิดเรื่องเกิดราวเพราะว่า icon นั้น หนึ่ง สินค้าเป็นเพียงตัวเกาะเท่านั้น ไม่ได้ เป็นตัวหลัก ที่จะ บริการลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้สินค้าที่เป็นคุณภาพแท้ที่จริงนั้น สมาชิก ของ icon รวมแล้วที่หลายๆฝ่ายเข้ามาพิสูจน์ก็เหมือนกับแชร์ลูกโซ่นั่นเองที่เอาเงินของสมาชิก เข้ามาเยอะๆแล้วก็ให้ยิงแอดต่างๆเพื่อให้หาเครือข่ายเพิ่มขึ้นเยอะๆ แล้วก็ ตัวบนนั้นจะได้รับผลประโยชน์เยอะ แล้วก็รวมถึงตัวบนสุดนั้นจะร่ำรวยมหาศาลอย่างที่ออกข่าวกันย่าก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเพราะว่าเป็นที่รู้กันอยู่แล้ว ของข่าวต่างๆที่เรารับทราบกัน จะเป็นอยู่ก็คือว่า ของ icon นั้น จะ คล้ายๆกับการระดมเงินทุนเพิ่มเข้าไปเป็นเยอะๆ เอาจากหลักพันเป็นหลักหมื่นจากหลักหมื่นเป็นหลักแสน รู้สึกว่า จะไม่เกี่ยวข้องกับความสามารถเลยนะคะสำหรับตรงชั้นล่างๆมายิ่งเอาเงินเข้าเยอะเขาก็จะยกย่องว่าอยู่ในระดับสูงๆก็มีหลายคน ที่หลงเชื่อ คำโฆษณาของตัวแทนที่มาเป็นผู้เสนอกิจการของ icon ด้วยความ คนเขาเชื่อถือว่าผู้นำเสนอนั้นเป็นผู้มีชื่อเสียงระดับบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆแล้วก็สะสมชื่อเสียงมาเยอะเช่นกัน มีหลายคนต้องจ่ายเงินไปเพราะอยากร่ำรวยเป็นระดับแสนแต่เงินนั้นจากการกู้ยืมเกิดจากการเอาเงินที่สะสมไว้เป็นก้อนสุดท้าย แล้วก็ สินค้าที่ได้มา กลับไม่สามารถเอาออกจากสต็อกไปสู่ลูกค้าโดยตรงได้เก็บสินค้าไว้สต็อกสินค้าไว้แบบโอ้โหเห็นสินค้าแล้วก็เศร้าใจจริงๆนี่คือความแตกต่าง ของ icon กับแอมเวย์แอมเวย์เป็นไงคะเอา สมาชิกก็สมัครแค่ เงินเศษๆนิดเดียว ใคร มีลูกค้าต้องการสินค้าก็ไปเบิกจากศูนย์เลยไม่ต้องกักไว้ที่บ้านสินค้าก็มีคุณภาพ เชื่อไหมว่า สินค้าของแอมเวย์นี่ มันมีมานานแล้วครั้งแรก คนสมัยย่าก็คิดว่าเอ๊ะทำไมแอมเวย์ราคาสูงกว่าธรรมดาแต่ก็ว่าไม่ค่อยได้เพิ่มราคาขึ้นมาเลยตั้งหลายสิบปีนะคะส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ ที่เราใช้กันในท้องตลาดกับขยับขึ้นแต่แอมเวย์นี่ที่ว่าสูงๆกับเกือบจะเท่ากันแล้วเราจะจับต้องได้แล้วนี่คือคุณธรรมของแอมเวย์ที่จะ บริการลูกค้าด้วยความซื่อสัตย์แล้วก็มีคุณภาพแล้วก็ไม่กักตุนสินค้าผู้ที่เป็นเครือข่าย ของแอมเวย์ที่จะนำสินค้าบริการลูกค้าก็ไม่ต้องไปกับกักตุนได้ลูกค้ามาเท่าไหร่ ลูกค้าเท่าไหร่ก็ไปเบิกจากบริษัทซึ่งมีเครือข่ายอยู่เยอะแยะเลยมาทีละชิ้นสองชิ้น ก็แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าเพราะว่าเส้นทางที่ เครือข่ายที่เป็นนักธุรกิจของแอมเวย์นั้น ในชีวิตประจำวันต้องไปโน่นไปนี่ทำโน่นทำนี่ คือบางคนก็ประกอบเป็นอาชีพเสริมต้องไปทำงานก็ต้องผ่านอยู่นั้นอยู่แล้ว คือการไปเอาสินค้าจากแอมเวย์มาบริการลูกค้าไม่ได้เสียอะไรเลย เพียงแต่เป็นทางผ่านเท่านั้นเห็นไหมคะ มันแตกต่างกัน ย่าถึงบอกว่าย่าอดพูดไม่ได้ ส่วน คนที่ดังๆของ icon ที่ยังไม่มาเปิดเผยตัวตน แล้วก็ยังไม่รู้สึกตัวนั่น ที่หลายๆคนในสังคมเห็นชัดเจนก็คือคุณกันกันตถาวรเป็นไงอ้าวย่าขอ พูดแบบรวบรัดไม่จะลงรายละเอียดเลยนะว่า คุณกันแตกต่างจากคุณพีเคยังไงเวลาคุณกันมีเรื่องมีราวไม่มีใครออกมาช่วย support เลยแต่คุณพีเคมีคุณอั๋นหรือดร.ภูนาถนะให้โอกาสว่าเพราะอย่างนู้นอย่างนี้นี่แหละ ย่าหยิบยกประเด็นเล็กๆพอสะกิดสะเกาความคิดของผู้รับฟังข่าวสารที่เหลือเอาไปคิดเองนะคะระหว่างคุณกันกับคุณพีเคขอบคุณมากค่ะ